ยังยังเดี๋ยวให้ให้พี่ให้ท่านพิธีเสร็จก่อนเดี๋ยว คนหล่อ Happy Birthday นะ มาตั้งแต่เช้าก่อนเพื่อนเลยค่ะ Happy Birthday พี่บัวก่อนเพื่อนเลยค่ะ ตีสี่ครึ่ง บรรยากาศค่ะบรรยากาศนี่สาวชื่นชุดสวยมากเลยนะคะ ขอบคุณคุณแม่ที่ตัดชุดให้น้องชื่นใจสวยมากเลยค่ะ ไอ้ก็พี่โมเมนะคะ พี่พี่โมเมก็สวยมากเลย พี่อุ้มดีคุณแม่กิมทีมคุณแม่กิมบัวบาน นาโน อันนี้ก็สองเจ้โอ้โห เอานางงามเนาะ นางงามอะค่ะ นางงามไม่ต้องสั่งเลย เออ เอาอุ้มบุญเริ่มเต้นแล้วดู
ป้าแสงป้าแสงน่ารักมีสติ๊กเกอร์ฮาตรงที่โนยกยกล้อ ขนาดคุณแม่น่ารัก
บรรยากาศวันเกิดพี่บัวนะคะปีนี้เก้าขวบค่ะ สิบหกพฤศจิกายนนะคะ เออ อุ้มบุญรู้งานนะเริ่มเต้นแล้ว
เริ่มเป็นทั้งทีมก็เป็น
เออ เริ่มเต้นรู้งานแล้วใส่หัวไว้ก่อนเลย
นี่เลยดาวไม่ได้มาด้วย
เออ ฮะ
ดาวไม่ได้มาด้วย
มาด้วยมันไม่ได้มามั้ง หรือว่ายังไม่มา
นอกจาก
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังงานเสร็จนะคะ ก็จะต่อด้วยวันเกิดน้องบัวบานเลยค่ะ
แม่เขานะครบเลยนะครับ
เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าปีนี้น้องบัวบานนะคะของขวัญวันเกิดเป็นอะไรเท่าไหร่นะคะ น้องบัวบานนะคะ นะคะน้องบัวบานเกิดเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด นะคะที่ศูนย์ คือพังไพบูลย์ค่ะเจ้าของคือพ่อเสือ และ พ่อสิงห์เนาะค่ะพลายบัวบานนะคะเป็นช้างในสังกัดโครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ที่ไทย
และตอนนี้นะครับ ปัจจุบันนี้พลายบัวบานอายุครบ เก้า ปีนะครับเลขสวยมาก สุดยอด และเกินเก้าปีเลยนะครับ
เป็นไงคะแม่ เข้าไปเข้าไป
ตอนนี้บัวบานพร้อมหรือยังครับบัวบาน บัวบานพร้อมแล้วชูมือหน่อยชูมือหน่อย เอฟซีพร้อมหรือยังครับ เอฟ ซี
ละมุนละมุนท่ามกลางแสงแดด Happy birthday
Happy birthday
เป็นเด็กดีแล้วก็ได้รับความรักจากแม่แม่
และตอนนี้นะครับบัวบานได้ มาเป่าเทียนแล้วก็ รับเค้กตัดเค้กแล้วนะแบ่งปันความสุขและตอนนี้ขอเชิญพ่อเสือพ่อสิงห์ครับด้านหน้าบัวบานเราจะมี เซอร์ไพรส์พิเศษจากอเมริกา โอ้โห เซอร์ไพรส์พิเศษให้พ่อเสือแม่สิงห์นะครับจากอเมริกาเลยทีเดียว
จัดไป
โอ้โหหนัก
คนละห้าพันนะ
คนละห้าพันนะ พ่อเสือพ่อสิงห์ครับรับไหวไหมฮะหนักเลยนะ
ไหวไหว
อาร์ตจัดเต็ม
จัดไปจัดไป โอ้โห
พ่อพ่อเสือพ่อเสือพ่อสิงห์ครับเต้นเอลวิสให้มันก่อนนะฮะ
เอาละค่ะถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะ อยากจะสัมภาษณ์โบบานเหมือนกันเนาะโบบานจะว่ายังไงนะรู้สึกไงบ้างคะโบบาน
ส่งเสียงว่าดีใจนะ ดีใจมากๆเอาละแฟนคลับนะถ่ายภาพกับโบบานนะฮะ เอฟ ซี แฟนคลับครับ เอฟ ซี แฟนคลับครับร่วมมือภาพกับโบบานวันนี้นะฮะเป็นภาพเป็นความยิ่งใหญ่ฉลองครบเก้าปีของโบบานครับ
ดูไง ถ้ามันบ่งไม่ได้แต่หน้ากล้องมันหนักให้ตาย อยากให้เนินนะ แล้วมันค่อยให้
พี่มาสามารถ
If you look at your calendar, next year's event is going to be is going to fall on the third week of November, which is the fifteenth and sixteenth November. So please mark your calendar.